ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง
อ่า
มีเมืองเมืองหนึ่ง
อ่า
สมบัติล้ำค่าได้หายไป
เออ
เจ้าชายก็เลยออกตามหาไปที่ปราสาทผีสิงของแม่มดใจร้าย
โอ้โห เฮ้ย
เขาก็ไปเจอประตูเขาก็เลยเข้าประตูไปทันทีแต่แม่มดก็มีประตูกลปิดปัง
เออ อุ้ย
แล้วก็เขาก็ตกลงไป
เออ
ในห้องใต้ดิน ด้วยความที่เขาเป็นเจ้าชายที่เก่งมากเขาตั้งสติแล้วเขาก็สร้างบันไดทันทีเลยเอาดาบวิเศษปุ๊บ
เออ
ขึ้นบันไดมา
อุ้ย
ขณะนั้นเองที่ปราสาทผีสิงก็สั่นสั่นสั่นเจ้าชายก็ตกลงมาแต่ร่างของเขาตกลงไปที่สัตว์ตัวหนึ่ง
เออ ว้าย เออ
มันร้อง แปลนแปลนตัวอะไรเอ่ย
ช้าง
เก่งมาก
ช้างช้างนี่เหมือนช้างไหมคะ
ช้างใช่ไหมลูกอ่า
อ๋อโอเค โอ้เป็นช้างเก่งจังเลยแล้วตัวเนี้ย หมีหมีร้องไงอ่ะ เฮ้ยหมีร้องได้เอ๊ะแล้วตัวนี้ตัวอะไรนะตัวนี้ตัวนี้ เหมียวมันเป็นเหมียวเหรอ ตัวเนี้ย ร้องไงร้องไง เหมียว ตายแล้วน่ารักเราก็หลอกเด็กได้เหมือนกันนะคะ
น่ารัก ค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องใหม่และน้องโยดานะคะยืนฟังนิทานไปก่อนเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่กับคุณป้าเอายายเหรอคะ
กับยาย ยายนะ
ที่อยู่กับเราค่ะรองศาสตราจารย์กุลวราชูพงษ์ไพโรจน์หรือป้ากุลนั่นเองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือจะบอกเลยว่าป้ากุลเนี่ยอยู่ในแวดวงการเล่านิทานมาสามสิบปี
กว่านั้น
กว่าอีกตอนนี้เกษียณแล้วแต่ก็ยังเล่านิทานอยู่
เกษียณแล้วค่ะ ก็ยังมีคนเชิญอยู่นะคะเพราะว่านิทานเนี่ยก็ไปพูดกับครูปฐมวัยครูที่สอนตามโรงเรียนแล้วก็พ่อแม่ที่มีลูกเล็กๆเพราะการเล่านิทานและอ่านหนังสือให้เด็กฟังเนี่ยตั้งแต่แรกเกิด
เป็นค่ะ เออ เออ ค่ะ เออ
จนถึงหกขวบปีแรกของชีวิตเนี่ย
เออ
ถือว่าเป็นวัยทองคำแท้ของเด็ก
เหรอ
แล้วเด็กก็จะฉลาดอย่างคาดไม่ถึง
ค่ะ
คือช่วงนี้สมองจะอะไรเซลล์ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าไม่พัฒนาช่วงนี้ไม่ฉกฉวยเด็กจะโง่ชนิดถาวร
กำลังพัฒนาเลย เพราะฉะนั้นในหนึ่งถึงหกขวบควรเลย
ต้องรีบใช่พ่อแม่ต้องอยู่ใกล้ชิดเล่านิทานและอ่านหนังสือให้ลูกฟัง
อ่ะเพราะฉะนั้นอ่านหนังสือหรือเล่านิทานจะช่วยในเรื่องไปสติปัญญาหรือความฉลาดลูกยังไงบ้างคะป้ากุล
ก็คืออย่างนี้นะคะหนึ่งเขาได้ภาษาจริงไหมคะ
อ่า
สองได้ความใกล้ชิดความรักสนิทสนมเขาได้วงคำศัพท์
อ่า ค่ะ เออ
คุณธรรมในนิทานทำให้เขาเป็นคนดีเราจะไม่ได้ข่าวที่ว่ามาทำร้ายพ่อแม่ทำร้ายพี่น้อง
โอ้ เออ
ใช่ไหมคะเพราะว่านิทานทุกเรื่องในฐานะที่เป็นนักแต่งนิทานด้วยนะคะ
เออ
จะสอนให้เด็กมีคุณธรรม
มันสอดแทรกอยู่ในนิทาน
ใช่โดยที่เด็กไม่รู้ตัวว่าถูกสอน
สมมุติว่าบางวันก็อาจจะทะเลาะกันระหว่างพี่น้องเราก็สามารถเอานิทานมาช่วยในการ
ค่ะ ใช่
ให้เขาคืนดีกันได้เออ
ใช่อย่างสมมติว่าอย่างเงี้ย เราเอ่อไม่ธรรมดาป้าก็จะพับ
พับกระดาษไปด้วย
เด็กได้เรียนรู้คณิตศาสตร์ล่ะ
อ๋อ
นะคะสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสำหรับเด็กอนุบาลนะคะเสร็จแล้วพอเราพับเสร็จได้ช้างนะคะเราก็มาร้องเพลงช้างแล้วก็
ค่ะ อ๋อ
โยงไปสู่ว่าเอ๊ะทำไมชอช้างจมูกยาว
อ่า
นะคะแล้วอันนี้ก็มีเพลงของคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงซึ่งเป็นเพลงเรียกว่าเขาเลือกเป็นเพลงเด็กระดับโลก
เออ ค่ะ
ของยูเนสโกนะคะ
คือยังไงเด็กก็ชอบกันละ
ชอบอยู่แล้วชอบงานพับเด็กชอบหนังสือแต่พ่อแม่มักจะไม่ให้
อ่า อ่า อ้าว
แล้วก็จะให้สื่ออย่างอื่นแล้วสื่ออย่างอื่นเนี่ยจะฆ่าเด็กมากกว่า
อย่างเช่นพวกอิเล็กทรอนิกส์ทุกวันนี้กลายเป็นสังคมก้มหน้า
ใช่ ใช่
เด็กก็กดกดสไลด์สไลด์ดูการ์ตูนดูการ์ตูนอย่างเดียว
ใช่ เพราะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาพอได้รับหนังสือมาเขาลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเขาเขาไม่รู้แต่พ่อแม่ต้องชี้ชวนแล้วเด็กต้องเสพศิลปะภาพวาดประกอบของเด็กเนี่ยคือศิลปะอันสูงส่งเด็กก็จะจิตใจอ่อนโยนแล้วภาพประกอบเนี่ยจะสวยงามตัวหนังสือโตๆอย่างน้อยที่สุดนะคะเขาก็จะได้เรื่องราวที่สนุกสนาน
อ่า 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 ค่ะ อ่า แล้วก็ลูกก็จะได้อ่านหนังสือเป็นด้วย
ใช่แล้วก็ความอบอุ่นไงคะ
จะได้อยู่ใกล้ชิด
ใช่ได้มองตาลูกได้เล่นกับลูกแล้วอย่างพอได้ของเล่นเนี่ยไม่ต้องซื้อแพงๆหรอกแค่นี้หุ่นนิ้วใช่ไหมคะ
ค่ะ เออ ก็เล่นกับลูกได้ละ
เล่นเล่นกับลูกเล่านิทานต่อไปนะไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วก็เด็กได้พัฒนากล้ามเนื้อเล็ก
เออ อ่า
สำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ
นิ้วเนาะเขาได้ขยับ
ใช่ใช่อย่างสมมุติว่าบทร้อยกรองของเด็กก็แมวเอ้ยแมวเมียวรูปร่างประเปรียวเป็นนักนะ
อ่า มันไม่เชยไปใช่ไหมป้ากุล
โอ้ ดีมากเลยบทร้อยกรองเนี่ยเด็กจะได้ความงามทั้งถ้อยคำความคิดเห็นไหมแล้วเพราะนั้นก็จะได้เรียนรู้เรื่องแมว
มันดีมาก เออ อ่า อ่า
นะหรือว่าอย่างช้างเนี่ยช้าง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 หนูรู้จักช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกมันยาวเรียกว่า
อ่า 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 มันก็ยังทันสมัยตลอด
โอ้โหตลอดกาลเลยค่ะ
ป้ากุลถามหน่อยพ่อแม่ดูอยู่โอ๊ยดิฉันจะไปเล่าเก่งเหมือนป้ากุลได้ยังไงอะคะอย่างเงี้ย
โถลูกของเราเล่าไปเลย
เออ ไม่ต้องอาย
ไม่ต้องอายโถกับลูกแล้วจะไปอายทำไม
เออ
ป้าเนี่ยไม่อายจนกระทั่งป้าเนี่ยเป็นนักเล่านิทานเลยอ่ะเออวันนั้น
เออเพราะฉะนั้นเสียงสูงเสียงต่ำและ
ทำไปเถอะ
อาจจะไม่ใช่เรื่องในหนังสือนิทานแต่งใหม่สดๆเออ
ได้ยิ่งดีใหญ่เลยจะได้เป็นคุณแม่นักแต่งนิทานเป็นคุณยายนักแต่งนิทาน
เออ เห็นไหมโอ้โหดูฟังจนหาวเลยลูกเอ้ย
นะคะแล้วก็ ใช่ พ่อแม่รุ่นใหม่เนี่ยมักจะดูถูกภูมิปัญญาคนแก่จริงๆแล้วส่งไปให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงดีที่สุดเลย
เออ เออ
นะคะเพราะว่า
นะก็จะได้ช่วยกันเล่าอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะป้ากุลรองศาสตราจารย์กุลวราชูพงษ์ไพโรจน์นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณค่ะ
ขอให้พ่อแม่ได้ช่วยกันเล่านิทาน
ะ
ค่ะ
เพราะมันจะส่งเสริมสติปัญญาของลูกคุณจริงๆค่ะ
เราต้องเริ่มก่อนนะคะ เราเป็นพ่อแม่นะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าพวกเราด้วยนะคะ มารีฮอนค่ะ เครื่องประดับเจมพีซบายชูชัยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่ใจดูแลเพื่อให้เธอ กันตอนเช้าที่นี่มาเจอผู้หญิงที่ มีเรื่องราวให้เธอติดตามได้ทุกวัน